เราได้ไพ่ คิงเหรียญนะครับหรือว่าราชาเหรียญถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อเลยนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งเหรียญก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้ง ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Justice นะครับ Justice ปรากฏขึ้นก็ถือว่า เอ่อก็เรียกว่าความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลข ที่ชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Tower นะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอาทิตย์นะครับให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นสำหรับในความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นพยายามเข้าสู่โหมดความใจเย็นนะครับอารมณ์รวยมองข้ามไปได้ก็มองข้ามไปนะครับสำหรับชาว